ตอนนี้สปริงนะครับที่ผมสั่งมาครับนี่คือตัวนี้ นะครับ คือตัวนี้แต่ปัญหาสปริงที่ผมสั่งมาก็คือ ไอคนที่ส่งมาให้เนี่ยก็คือไอคนที่ทำรถมินิเนี่ยที่เขาไปแข่งเนี่ยไม่รู้ว่ามันจัดตัวนี้มาให้นะครับ แต่ประเด็นคือมันใส่ไม่ได้ครับ ใส่แล้วมันใส่ได้นะครับขั้นแรกยัดตัวนี้ฝืด นี่ขั้นแรกยัดตัวนี้ฝืดตอนเช้านี่ผมก็ยังไม่สามารถติดต่อ คนที่ส่งสปริงมาให้ได้นะครับ ยัดตัวนี้ฝืดปุ๊บนี่คือสปริงตัวเดิมปัญหาของสปริงตัวนี้คือค่า K มันน้อยไปนะครับโขดมันเล็กนะครับอันนี้โขดประมาณ8มิล อันนี้โขดวัดรวมสี10 11แต่ตัวนี้เป็นของที่มีอยู่ในมือแล้วก็ดูแล้วความยาวสปริงใกล้เคียงกับตัวนี้ ไม่ต้องใกล้เคียงอะเป๊ะเลยอะ ความยาวสปริงเป๊ะเลยแต่ขดลวดเล็กกว่านิดนึงตัวนี้เคย test ละทดสอบอะตัวนี้นุ่มโอเคใช้ได้เป็นของที่มีในมือเลย ตัวนี้นะครับถ้าตัวนี้ใส่ได้นะจะได้ซื้ออันเนี้ยเฉพาะซื้อไอ้ตัวเนี้ยเอาเฉพาะสปริงอ่ะตัวนี้มันอยู่1,800แต่ตัวนี้มันใช้ไม่ได้เพราะว่า มันน่าจะใส่รถที่มันน้ำหนักเล็กๆน้ำหนักรถน้อยๆแล้วก็ คนขี่ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ แต่ไปนี้ จะเอาตัวนี้แปลงใส่เดี๋ยวให้ช่างลองแกะดูก่อนนะครับเพราะว่าดูจากฐานแล้วก็ขดสปริงความยาวอะไร ความใกล้เคียงมันได้กันนะครับแต่ตัวนี้ใส่ไม่ได้นะครับตอนนี้ผมก็ยังติดต่อคนส่งสปริงมายังไม่ได้นะครับ อันนี้ทีแรกก็กะว่าจะเสร็จตั้งแต่วันนั้นแล้วนะครับทีแรกคนส่งสปริงก็บอกว่าคนที่จัดสปริงที่เขาทำรถเล็กเหมือนกันนะครับเขาก็บอกว่า ผมก็ไม่รู้นะมันเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงสปริงนี้หรืออาจจะเป็นสปริงม้วน แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นสปริงม้วนแล้วข้างนี้เล็ก ข้างนี้ใหญ่และให้เมื่อที่จะทำมาใส่กระโชกตัวนี้ ทำไมถึงทำมาแล้วก็ใส่ไม่ได้อันนี้ก็ไม่เข้าใจแต่ถ้าแปลงอ่ะก็น่าจะได้แต่วันนั้นเหมือนจะคุยกับเขาเขาจะบอกว่าเขาจะไปกลึงอันนี้แล้วก็จับแล้วมันดีดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็มันดีดใส่มือแล้วก็เขาได้รับบาดเจ็บอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้ติดต่อ คนที่ส่งสปริงมาให้ไม่ได้นะครับก็เลยต้องหยุดพักตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะยากตอนนี้ผมก็ไปหาในมือที่มีนะครับก็จะได้สปริงตัวนี้มานะครับก็จะเป็นสปริง RCB เป็นทั้งโชค RCB มี rebound แต่ขดลวดจะเล็กกว่าตัวนั้นแต่ผมว่านุ่มนุ่มนุ่มกว่าตัวนี้แน่นอนเพราะว่าขดตัวนี้11ตัวนี้วัดเท่าไหร่ไม่เล็กกว่านี้1 10 มิลตัวนี้10 มิลตัวนี้8นะวัดเมื่อกี้แล้วโอเคเดี๋ยวทำการ ลองนะครับเดี๋ยวเราจะลองทำการใส่ตัวนี้ และไอ้ช่างที่ใส่ก็ไม่สบายด้วยนะวันนี้นะ แล้วไปไม่สบายแล้วก็ไม่มาด้วยนะจับดิ แล้วก็ช่างคนใหม่เข้าสวมเลยช่างกึ่งก็ไม่มาด้วย ยอดนี่ใส่งี้นี่โอเคผมลองแปลงใส่ ขอเวลาผมหน่อยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บนี่คือแป๊บลึกๆนะครับนวลยันเย็นน่ะรู้เรื่องถูกต้องไหม ยันเย็น โอเคนะครับนี่เดี๋ยวลองไปดูเอาแกะสปริงนี้ไหม เอาเสียบ ตอนนี้ถอดมาแล้วนะครับถอดจากโช้ค RCB ตัวนั้นมานะครับ งานแท้นะเอาตั้งขึ้นดี ใส่โชว์ดิ ใส่โชว์ ความหลวมนะครับนิดนึงนะครับนี่แต่ไม่จำเป็นถึงขั้นต้องไปกลึงแหวนรองครับถ้าแหวนรองก็บางเฉียบมากครับเดี๋ยวเราจะเอาโอลิงใส่ข้างในนะครับ <coughs> ใส่ข้างในแต่บาเบอร์อะไรไม่ได้กันครับแต่แค่ว่าไอ้ขดฐานข้างในมันหลวมนิดนึงนะครับเดี๋ยวเอาโอลิงรองฐานข้างในการประคองออกมาก่อน ตัวล่างนี่ก็ได้กันเป๊ะแต่ประเด็นคือมันยาวกว่าไปนิดนะครับเดี๋ยวลองกดดูก่อนได้นะครับตัวนี้นะครับนี่ เขียว อันนี้มันคือถ้ากลึงแหวนเข้าไปลองมันก็มันน้อยมากนะครับเนี่ยแทบไม่เห็น น้อยมากนะครับแต่ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเอาโอลิงลองดู ลองเอาโอลิงครอบใส่ตัวนี้ ให้เป็นครอบตัวนี้ให้เป็นตัวประคองตัวนี้ กันแหวนมันไหลแต่ถึงเวลาถ้ากดสปริงจริงมันก็ไม่ไหลแล้ว มันก็อยู่ในเบ้านี่เดี๋ยวทำการยัดเข้าไปยัดเร็วๆนี่ทำไงต้องใส่เครื่องกดนี้ใช่ไหมแต่แหวนตัวนี้ไอ้ทีเดียวนี้ทีเดียวนี้ต้องล็อกขาตรงนี้แล้วก็ตัวนี้เขาล็อกปุ๊บยัดตัวนี้ไปเพราะตัวนี้มันไม่หนีกัน ของเดิมนี่อันนี้ของเดิมอันนี้ที่เขาส่งมา อันนี้ที่ผมหาได้ ฝากไว้ให้คิด ไม่ต้องให้คิดอะรอบหน้าแม่งเอาตามเนี้ยสั่งขึ้นสปริงใหม่นี่พันหนึ่งนี่ 2,000 กว่าเลยนะ ประเด็นคือว่าเอามา 2,000 กว่าที่แล้วก็ประเด็นคือใส่แล้วก็บางทีนุ่มแข็งอ่อนอะไรไม่ได้อีก นะคุณภาพสปริงอีก เจอ RCB เข้าไปรู้เรื่องซื้อโช้คอีกตัวหนึ่งเพื่อเอาสปริง แม่งเป๊ะจัดให้มันลงล็อกเหรอมันไม่ลงอ่ะให้มันลงล็อกมันนะแม่งเป๊ะจัด ให้มันได้อย่างนี้เดียวกู รู้จบแน่ตึ๊บตึ๊บ อันนี้คือลงล็อกหมดเลยใช่ไหมสรุปจบที่สปริง RCB นะครับนี่โช้คตัวนี้นะครับใครเอาไปแปลงนะครับแล้วก็มีปัญหาสปริงนะครับแนะนำให้มาซื้อโช้ค RCB ไปอีกหนึ่งต้นนะครับ เพื่อทำการโมยัดเดี๋ยวเราไปทำการยัดในตัวรถนะครับว่า จะนุ่มแบบไหน ไปก็ อย่างนี้เลยนุ่มเลยเจออันเก่าไม่ไหวอะยวบ แป๊บนึงเช็ค feel ก่อน น้ำหนักคนขี่70แต่เราอยู่95มันจะแข็งไปหรือเปล่าวะ20ไม่รู้เอานุ่มๆอย่างนี้ให้มันไปก่อนแล้วเดี๋ยวปรับจูน rebound ไม่รู้เดี๋ยวอ่าน rebound สู่โชว์ โอ้โห หนืดไปนิดนึง สูดเอาคายออกเลย เอากลาง2 3 rebound กลาง ไม่พอ กำลังดี เอา หนักแค่นี้เอาน้ำหนักคนขี่เบาเพราะหนักแค่70
เข้าผมเลยเนี่ย
70เหรอเอามาลองดิหนัก70ก็ไม่บอก ไม่ต้องขยมขนาดนั้นเอาแบบวิวทำตกหลุมธรรมดา ยังไง
อืมนิ่มดี
โอเคไหมหรือว่าเอาหนืดอีกนิดเพิ่มหนืดอีกนิดนะ
อย่างเงี้ยได้แล้วเนี่ย
นุ่มกำลังดีไง
แต่ว่าผมนะเนี่ยพอดีเลย
โอเคแจ๋วพอแล้วพอแล้ว แต่สปริงยังไม่ได้ตึงสปริงเลยนะ
นี่ยังไม่ได้ไล่อัดขึ้นเลยนะ
ยังไม่ได้ตึงสปริงไง เอาแค่นี้พอเนาะ โอเคแจ๋ว เดี๋ยวประกอบเลย ขันน็อตตุ๊กตาขันซ้ำอีกทีไม่รู้ว่านะขันซ้ำหรือเปล่า โอ้ยเฮ้ยต้องไม่ได้ทำ มันจะดับจอดน้ำเหรอ เดี๋ยวลองขี่ดูนะ เป็นอ่ะโอ้โห เอาดูลายยางดิเบรกดีไม่ดี